วิชาดาบโง่ดาบตาของแกทำได้แค่นี้แหละ
Five minutes later.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราดูดาบพิฆาตอสูรนะเราไม่ได้ดูมวยไทยเจ็ดสีนะเว้ย
เออว่ะเออ เฮ้ยแต่ดาบพิฆาตอสูรตอนเนี้ยมันสนุกจริงเลยนะเว้ย
เออใช่โดยเฉพาะเรนโงคุอ่ะอย่างเท่เฮ้ยฉันไม่ไหวแล้วเว้ยเฮ้ยโดรอตรงนี้แป๊บนะเออ เออ เออ ได้มาแล้ว นี่ดาบพลาสติกที่จริงอ่ะฉันจะซื้อดาบไม้มาแต่มันหมดซะก่อนอ่ะตั้งแต่ดาบพิฆาตอสูรลง Netflix อ่ะเขาเหมาหมดเลยเว้ยเหลือแต่ดาบพลาสติกเนี่ยอ่ะฉันให้แกเลือกแกจะเอาสีอะไร
เอานี่
เรามาเล่นดาบพิฆาตอสูรกันไหม
ก็มาดิ
เออวิชาดาบโง่ดักดานอย่างแกทำอะไรฉันไม่ได้หรอก
อืม
วิชาดาบโง่ดักตาของแกทำได้แค่นี้แหละ แกจะเอาวิชาโง่ดักดานมาใช้กับข้ากันหรือฉันจะบอกอะไรให้นะฉันคือสาวกดาบพิฆาตอสูร
แก
คมดาบของแกทำอะไรฉันไม่ได้หรอก
เฮ้ยแก
ร่างกายของฉันน่ะทำมาจากมวลอสูรโลหิตวิชาโง่ดักดานของแกทำอะไรของฉันไม่ได้หรอกขึ้นไป
เห็นทีข้าต้องใช้วิชาของอาจารย์เรนโงคุซะแล้ว แกต้องเจอนี่
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย แกทำอะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยโด แกเล่นอะไรของแกเนี่ย
กระบวนท่าที่หนึ่งเปลวเพลิงนะเส้นขอบฟ้า
เฮ้ยฉันไม่เล่นแล้วโดฉันไม่เล่นแล้ว โอ้ แกเผาดาบพลาสติกแล้วมันละลายมาโดนหน้าฉันเลย
เฮ้ยนี่ฉันเป็นไรเนี่ย เอ้าอะนี่แกเป็นอะไรของแกเนี่ย
แกไม่ต้องมาเนียนเลยแกทำผิดทีไรอ่ะแกก็เนียนอย่างนี้ตลอดอ่ะ
เปล่านะฉันไม่ได้เนียนตะเกียฉันเหมือนเห็นเรนโงคุวิ่งเข้าผ่านร่างฉันไปอ่ะพี่ฉันขอโทษฉันไม่ตั้งใจ
แกพาฉันไปส่งโรงพยาบาลเลย
เดี๋ยวฉันจะสำนึกผิดในห้องนะแกไปโรงพยาบาลเองแล้วกันนะไม่ขอโทษนะ
แกอยู่ไหนลูก โอ๊ย โด แกพาฉันไปส่งโรงพยาบาลหน่อย
ฉันไม่ได้ทำเรนโงคุทำ
เฮ้ยแกนี่แหละทำฉัน โด